เสร็จแล้วใช่ไหม
เช็ดดูก่อน
<laughs> คุณต้องการคำว่าเสร็จแล้ว
เอายกแขนขึ้น เนื้อตึงๆ
เจ็บเบาๆดิ ช่างอะไรวะมือหนังยิบหายเลย
ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ หนูเตยหนูเตยแล้วนะ
ไม่ ใบเตย
อ๋อ
หนูชื่อเตยชอบ เสยเอาไว้วะ
ไม่เราไม่เจอกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตั้งแต่สักครั้งล่าสุดนานเนี่ย
ปีหนึ่งมั้ง
ปีหนึ่งแล้วเนี่ยเนาะปีกว่าด้วยมั้ง
ปีเดียวแหละของเราสงกรานต์เราเจอกันอยู่เลย
สงกรานต์เจอกันไปถึง5 นาทีเลย
นี่เจอตัวจี๊ดเจอตัวจี๊ดเจอตัวจี๊ด เราชื่อว่าอะไรนะ เต้นเต้นเอาเต้
ทำไมคิดถึงหนูเหรอ
เออ
มาคิดถึงใช่ไหม
เออ
คิดถึงก็บอก อย่ามาหลอกถามไม่ชอบ
อันนี้ที่มาสักเพราะอะไรวันนี้
ฮะ คิดถึงไง
อ๋อ
คิด
อกหักหรือเปล่า <laughs> ขำแบบนี้เลย <laughs> ขำแบบนี้
เบื่อวะ เบื่อคนแบบว่า รู้ทัน ไม่สักก็ตัดผม
เป็นอะไรพี่เห็นหลายคนแล้วผู้หญิงแบบอกหักแล้วชอบเข้าร้านสักเนี่ยเป็นโรคอะไรกันถามจริง
เอาพิสูจน์ความเจ็บปวดไงเพราะความเจ็บความเสียวอะไรมันไอ้นี่กว่ากัน
อ๋อ เออ
สักมันทั้งเจ็บทั้งเสียวแล้วมันก็เจ็บกว่าด้วยนะ ตอนมีความรักมันก็เสียวอย่างเดียวมันไม่ค่อยเจ็บอ่ะไอ้ทำไงอ่ะ
อืม
คันด้วย ตอนนะ
อืม อาการไหนกันหมดทุกอาการเลยไง
มันคันอ่ะ มันคันคันไง
คันตรงไหน
คันตรงที่พี่สักอยู่อ่ะ
เอา ไม่ดีเหรอ่ะ
ก็ทุกทีพี่จะเห็นหนูนอนหัน
ก็เหมือนเข็มเกาไง
ทุกทีพี่จะเห็นหนูนั่งหันหลังหันหน้าตอนเนี้ยหนูท่านอนเนี่ยโอเคปะ
ท่าไหนก็เหมือนกันแหละ
ท่าไหนก็เหมือนกันเหรอ
ท่าไหนก็ร้องเหมือนกันอะ
กดเด้งเจ็บจริง
อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บจริง
เจ็บเป็นบางที่อะมั้ง
เจ็บนิดเดียวนอกนั้นเสียวหมด
นี่
เสียวจนร้องไห้น้ำตาไหลอะเคยเจอปะ เสียวจริง แล้วพี่ก๊อตไม่เจอหนูนะพี่ก๊อตคิดถึงหนูปะ คิดถึงหนูไหม
ถึง นิดนึงก็ได้
นิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะได้ไม่มาอีก มันระบายอะเนาะ
เอามือออกไปโอ้โห กูเป็นช่างสักกูต้องบาดเจ็บด้วย โอ้ตายแล้วหยิกสักแขน
ก็กูเจ็บมึงก็ต้องเจ็บมึงจะได้รับรู้ไงว่ากูเจ็บ
จิกหัวตัวเองไปหนุนโอ้ย อะไรเอา
ตอนนี้ช่างเขาก็รีบระบายให้มันเสร็จไปเพราะว่า เจ็บทั้งตัวแล้ว เจ็บจริง
อะไรวะเนี่ย
แต่อย่าลืมนะว่าหนูอะ ชื่อเตย
พี่เตยอะไรต่อ
ชอบเสย หนูชื่อเตยนะชอบเสยอวัยวะโอเคดีมาก ดีมากที่อยู่ให้หนูหนูขอบคุณ
เจ็บไหมตรงแผล
ฮ่าฮ่า โคตรเจ็บ หนูไม่ได้มาสักปิดแผลทำนมหรือว่าอะไรนะคะผัวตี <laughs> ผัวเก่าตีค่ะแล้วแบบเป็นแผลก็เลยมาสัก <laughs> จริงๆไม่มีผัวนะ เพราะว่าเลิกแล้วตอนนี้มาสักก็เพราะว่าปิดผัวปิดแผลผัวที่ผัวเก่าตีจบ
ปิดหัวหรือปิดแผลอะไร
ปิดแผลที่ผัวเก่าตี
อ๋อ
ทำไมอ่ะ มีผัวแล้วมีผลด้วยเหรอ
นี่ อะไรเอา เจ็บเป็นบางที่มั้ง
ไม่ค่ะเจ็บทุกที่เลยตอนนี้กูอะ โมโหแล้วเดี๋ยวกูจะเตะช้างตอนนี้แหละ โอ้ย อ๋อ จะขาด บอกว่าอะไรบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร บอกว่าตรงนี้มันเจ็บ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้อะไรคะ ใกล้อะไรคะ
ใกล้ถึงจุดที่เจ็บ
โอเค แต่พี่พูดอย่างเงี้ยหนูไม่มีกำลังใจอะหนูอะใกล้ถึงจุดที่เสียวที่สุดแล้ว
นี่
ไม่ได้ฉีดยาชากูนะตรงเนี้ย ทำไมกูต้องทนอะไรแบบนี้ด้วยวะ
คนจะนอนอยู่แล้วทักมาเที่ยงคืนตีหนึ่ง โอ้ย เห้าเอง
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ทำไมกูต้องนอนอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเลย แต่อย่าลืมนะว่า หนู ชื่อเตยชอบเสยอวัยวะจบ
ไม่สิ อย่างย่องเลยวะ
พอได้ไหมอ่ะ อ๋อ ไม่เข้าใจเลย ทำไม
ถามตัวเอง
มึงก็ระบายใหญ่เลยเนาะ เออ โอ้โห มึงก็มันมือ
นิดนึงจะเสร็จแล้ว นกเอาไหม
ไม่เอา ปล่อยให้นกมันโบยบินไปก่อนเนาะ
เลย
อ้อย พอ นกอยากไปโบยบินที่ไหนก็ไป ขออยู่ตรงนี้แหละอยู่แบบนี้ ไม่เป็นไรกูมีไอ้ขนกูก็อยู่ได้กูก็มีความสุขกูไม่จำเป็นต้องมีนกกูไม่ได้อยากโบยบิน อุ้ยหน่อยหน่อยกู
จะเสร็จอยู่แล้ว
คำว่าจะเสร็จของช่างกับคนที่สักอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ย
เหนื่อยใจหน่อยนะ
อืม
หนูยังเหนื่อยใจกับตัวเองเลยอะจริงๆ ช่างคือระบายแบบเต็มที่เต็มใจ กูมีสนุกกูมีความสุขกับผิวหนังคนอื่นมากเลยแม้เขาจะเจ็บจะทุกข์จะปวดเท่าไหร่กูก็มีความสุขค่ะ เสร็จแล้ว
อย่าง
อยากได้ยินคำว่าเสร็จแล้วครับ
โอ้โหเสียงน่ากลัวมากพ่อมึง
เอาแขนออก
เราห่างนิดนึง
ไม่ช้าแล้วไง โอ้ย
อืม คน
เจ็บจริงไหมเนี่ยขำเหมือนไม่เจ็บเลยเนี่ย <laughs> แกล้งว่ะกูดูแล้วเนี่ย
แกล้งเหรอ
มันแกล้งเลยดูแล้วเนี่ย
ชีวิตเรามันติดตลกพี่
อะไรแกล้งอะไรล่ะชีวิตหนูมันติดตลกหนูอกหักหนูยังขำเลย
มันเป็นไบโพล่า
อกหักยังขำอีก อะไรเอา
เสร็จแล้วใช่ไหม
เช็ดดูก่อน
คุณต้องการคำว่าเสร็จแล้ว
เอายกแขนขึ้น ตึงๆ
เจ็บเบาๆเด้ ช่างอะไรวะมือหนักยิบหายเลย นานๆไปอะไรมันก็หนักถ้าแรกๆอะไรก็เบาอ่ะจะบอกให้
เอา
เนี่ยตรงนี้มึงไม่ได้ฉีดให้กูเลย กูเจ็บ มึงทำกูได้ยังไง แล้วให้กูมีนก4-5 ตัวกูไม่ตายหรอ ดีนะกูบอกให้นกมันโบยบินออกไปก่อน
ค่อยมาเติม
ค่อยมาเติม ไม่ไหว
เตยมันเลือดก็ดีเลือดเช็ด
อะ
เลือดเช็ดเนี่ย
เอาเดือดมันพุ่งพลาด
เลือดชั่วใช่ไหม
ก็เช็ดเบาๆหน่อยสิ เช็ดเลือดชั่วออกไปหน่อยดิ โดนไม่ได้หรอก
อะไร
มันระบมมันระบมพี่
โดนไม่ได้จริง
เอาเบาๆแตะๆมันเดี๋ยวเลือด
เมื่อกี้มันให้หนูแต่
มึงไม่แตะค่ะมึงถูเหมือนมึงเป็นพื้นอะ
เอา เดี๋ยวเลือดมันข้าง
เออเลยให้พี่เขาถูกก่อนเดี๋ยวเรื่องมัน
เออ
มัน
ข้าง ไม่มันออกเยอะนะหนู
กูเจ็บอ่ะ
โอ้ย
น่าเอาจริงๆอยู่ที่ร้านไปเนี่ยไปยังไง
เออ
พอถึงร้านเป็นไงสภาพ
เจ็บจริงไหมก๊อต โคตรเกลียดมึงเลยบอกเลยวันนี้กูเกลียดมึง
เจ็บไงเลยเกลียดพอไม่เจ็บอ่ะ
เกลียด ตอนไม่เจ็บมันไม่เกลียดหรอกไหนเจ็บแล้ว โกรธตรงเนี้ยตรงเนี้ย กูไม่มี มึงไม่ทำอ่ะมึงกดเข็มทำไมอีกเนี่ย
หนึ่ง โอ้ย
อ๋อ หมดแล้ว ทำไมไม่เสร็จไม่เสร็จทันทีวะเนี่ยกูไม่เข้าใจกับมึงเลยพี่ก๊อต
เธอหนูไม่ได้ตอนสั่งกูยังเก่งกับหมูเลยเตย
เสียงเหมือนเครื่องตัดหญ้า จริง
มันก็เปรียบเทียบกันขนาดนั้นเลยเนาะ
เจ็บตรงไหนมาสมมติเจ็บตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยกับเนี่ย
เสร็จแล้ว
ใช่ยังคะช่าง ช่างมาละเช็ดกูเบาสิ โอ้โหมึงเช็ดกู
ไม่เขาจะดูไง
นี่ ช่างรู้จักคำว่าซับไหม ซับอะ
มันซับออกก็ดีดิ
ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่ถูก
เดี๋ยวซับให้ข้างนี้
เออ อ่ะอ่ะ
อันนี้ซับมันเนี่ยยังไม่ทันโดนเลยเนี่ย
มันแสบไหมแสบ
มันระบบ